สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่รักทุกๆท่านครับ วันนี้พามาชม ข้อผิดพลาดในการ ใช้ปุ๋ยแล้วก็อาหารเสริม ผิดที่ผิดเวลาครับ ผม ได้ ฉีดพ่น พวกอาหารเสริมทางใบครับ เป็นอะมิโนพวก สาหร่ายครับฉีดเข้าไป แล้วอันทีนี้ อากาศปิดท้องฟ้าปิดทุกวันนะครับ แต่ก็มีฝนตกบ้าง แล้วก็ไม่มีแดด ติดต่อกันหลายวัน สาเหตุหลักๆ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า อาหารเสริมทั้งหลายจะไปเกาะอยู่ตามปากใบนะครับ ในเมื่อไม่มีแสงแดดอากาศปิดพืชก็หยุดการทำงานทีนี้ปากใบก็ไม่สามารถ ที่จะกินอาหารเสริมตัวนี้เข้าไปได้ อาหารเสริมต่างๆ ก็จะไปออยู่ไปรออยู่แถวปากใบครับ ทีนี้บางครั้งฝนตก แล้วก็กลางคืน มีน้ำค้างเกาะครับ ทำให้อาหารที่รออยู่ที่ปากใบ เป็นตัวล่อ พวกโรคแอนแทรคโนสแล้วก็พวกราน้ำค้างได้ดีครับ ทีนี้ผ่านไปหลายๆวัน ก็ไม่ได้เดินดูครับ มาเจออีกทีหนึ่งก็เป็น โรคแอนแทรคโนสเข้าใบแล้วครับ เมื่อแอนแทรคโนสเข้าใบแล้ว ก็เพื่อนๆอย่าตกใจนะครับ ตั้งสติแล้วก็ ผมใช้ copper oxychloride ฉีดพ่นไปเมื่อเช้าครับ จะเห็นได้ว่าที่ใบอ่อนมีคราบสีฟ้าๆตัวนี้เป็น copper นะครับ ฉีดพ่น ทั้งใบกิ่งก้าน ทั้งต้นแล้วก็ ลงดินด้วยนะครับ แต่ไอ้ทีนี้ผลกระทบที่ผมฉีดยาฆ่าหญ้าไปอันนี้เราอย่าพูดถึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะ มีปัญหากันครับ ก็เลยตัวนี้ตัดออกไปนะครับ แต่ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าผมฉีดพ่นทุกต้นครับ มันเป็นอยู่ 2-3 ต้นนะครับ นี่ครับ ก็ อาการค่อนข้างหนักเหมือนกันครับ แล้วเดี๋ยวมาพูดถึงยากันต่อครับ เมื่อเช้าผมพ่น copper oxychloride ในอัตรา 30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรครับ แล้วอีก 3 วันถ้าเชื้อยังไม่หยุดลุกลามไปยังใบต่างๆ ครับ ผมก็จะใช้แมนโคเซฟ ฉีดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วอีก 3-5 วันถ้ายังไม่หยุด ทีนี้ผมจะใช้ เฮกซาโคนาโซล ฉีดพ่นนะครับ ลองดู 3 ตัวนี้ก่อนครับว่าเชื้อจะหยุดหรือเปล่า แต่เมื่อเราฉีดพ่นไปแล้ว เชื้อก็อาจจะไม่หยุดทันทีนะครับ ต้องลองคอยสังเกตนะครับ นี่ครับเป็นคำเตือนว่า บางครั้ง เรา ฉีดพ่นตามรอบใบนะครับแล้วก็ฉีดพ่นโดยที่ เราไม่ได้คำนึงถึงสภาพอากาศครับ ดูครับไม่ได้เป็นทุกกิ่งนะครับดูครับ บางกิ่งก็สภาพดีครับ เป็น บางกิ่งครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับมาดูต้นนี้ครับนี่ครับ มีเหมือนกันครับ แต่ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เป็นอยู่ 2-3 ต้นครับ ช่วงนี้ก็ ใช้ยาแรง ไม่ได้นะครับเดี๋ยวยอดอ่อนเสียครับทีนี้ต้นจะโทรมมากนะครับเมื่อยอดอ่อนเสียไปด้วย เพราะว่าใบแก่ของเราได้เสียไปจากโรคแอนแทรคโนสแล้วนะครับ เราต้อง ฉีดพ่นยาที่ ไม่มีความร้อนนะครับ ครับก็น่าจะไม่เป็นอะไรมากครับก็น่าจะหยุดนะครับ น่าเสียดายครับ ต้นสมบูรณ์มากครับ คลิปนี้ก็ ฝากเตือนภัยสำหรับการฉีดพ่นยา ฉีดพ่นอาหารเสริมนะครับต้องดู สภาพอากาศให้ดีนะครับ ฝากด้วยนะครับ FC สวัสดีคลิปนี้ก็สวัสดีครับ